สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ EP นี้ครับผมเลือกเอาหนังสือที่ชื่อว่า The Brain Audit หรือว่าถ้าเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ ชื่อว่า จิตวิทยาการขายที่สมองปฏิเสธไม่ลง เล่มนี้เขียนโดยคุณ Sean D'Souza ครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการขายนะฮะทำยังไง ถึงจะขายของได้ ก็หนังสือครับเขาเปรียบเทียบเรื่องของการขายเนี่ยว่ามันเหมือนกับการที่เราเนี่ยครับกำลังรอกระเป๋านะฮะตามสายพานเพื่อที่ว่าพอเราได้กระเป๋าครบแล้วเนี่ย เราจะได้ออกจาก airport ได้ ทีนี้ เราเนี่ยมีกระเป๋าอยู่7ใบ ถ้าเกิดเรายังได้กระเป๋าไม่ครบอะครับ เราก็ยังออกไม่ได้นะฮะอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบกับการขายของครับเหมือนกับว่าถ้ายังไม่ครบทั้ง7ข้อหรือว่า7ใบเนี่ย ก็ยังขายของไม่ได้นะฮะ อาจจะเรียกว่าเป็นทฤษฎีกระเป๋า7ใบก็ได้นะครับก็เป็นทฤษฎีของผู้เขียนนะครับ จริงๆอะครับมัน เป็นเรื่องของการขายแต่ว่าผมว่ามันเอาไป apply ครับเรื่องอื่นได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่าทฤษฎีกระเป๋า7ใบเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะฮะ กระเป๋าใบแรกเลยครับ ชื่อว่า ปัญหานะฮะ ผู้เขียนอธิบายไว้ว่าสมองของเราเนี่ยครับก็คือจะมอง หานะฮะแล้วก็ให้ความสนใจกับปัญหาเนี่ยตลอดเลย อันนี้มันเป็นธรรมชาติครับมันถูกสร้างมาแบบนี้เพื่อให้เราเนี่ยมีชีวิตรอดมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหามากๆนะครับมีปัญหาหลายข้อเลยเนี่ย ให้เราเลือกโฟกัสแล้วก็เลือกเอามาแค่1เท่านั้นนะครับ จุดสำคัญเลยนะครับ ของกระเป๋าใบแรกเนี่ยก็คือ แล้วถ้าปัญหาไม่ชัดเจนนะครับหรือว่ามันไม่มีล่ะ เขาบอกว่า ให้เราเนี่ยสร้างมันขึ้นมาครับยกตัวอย่างดีกว่านะฮะจะเห็นภาพนะครับในหนังสือเนี่ยครับเขายกตัวอย่างถึง คอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่ในปัจจุบันครับ มันใช้งานได้ดีนะฮะแต่จู่ๆครับมันก็มีเจ้าคอมพิวเตอร์ รุ่นใหม่ล่าสุดออกมานะครับโอ้โหแล้ว ความแตกต่างของมันก็คือความเร็วเนี่ยในการประมวลผลเนี่ยมันเร็วกว่ามากแบบเรียกได้ว่าคนละโลกเลย คอมใหม่มาปุ๊บปัญหาเกิดเลยครับ คอมพิวเตอร์เรากลายเป็นช้าไปเลยนะครับอันเนี้ยจริงๆมันเปรียบเทียบได้กับหลายอย่างเลยครับมือถือดีกว่านะครับมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ ตอนแรกเราก็คิดว่ามือถือของเรานี่มันเร็วเนาะมันทันสมัยมันทำอะไรได้เยอะแยะเลยแต่ว่า พอมีรุ่นใหม่ออกมาครับอย่างตอนนั้นที่ iPhone 1 มันออกมาเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่า เกิดปัญหาทันทีนะครับโทรศัพท์เราเนี่ยที่ถืออยู่ที่ไม่ใช่ iPhone เนี่ยมันกลายเป็นดูแย่ดูแบบ ทุกอย่างเลยนะครับอันนี้ครับก็คือเป็นกระเป๋าใบแรกที่เรียกว่าปัญหาครับ กระเป๋าใบที่2ครับตามมาติดๆนะฮะก็คือ ทางแก้ครับ อันนี้ครับเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ ถึงแม้ว่าทางแก้เนี่ยมันจะมีความสำคัญพอกับปัญหาเลยนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญเลยนะครับ ทางแก้เนี่ยมันควรจะมาทีหลังปัญหาครับมันไม่ควรจะไปอยู่ก่อน เราเนี่ยเป็นผู้ขายเนี่ยเราอย่าใจร้อนนะครับยกเอาทางแก้ขึ้นมาก่อนอันนี้มันจะไม่ work นะครับมันผิดลำดับขั้นตอนนะครับ คือมันใช้พลาดนะครับ ปล่อยให้กระเป๋าเนี่ยมันเรียงกันออกมานะครับ หรือว่าอาจจะปีเกี่ยวกับว่า ให้แก้หาเนี่ยเราไป แสงสว่างครับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับก็ได้นะฮะ แล้วก็ เราเนี่ยไม่ควรจะไป อธิบายอะไรยืดยาวหรือว่าอธิบายลงเทคนิค ต่างนะครับ มันซับเกินไปตามค่ะ นะฮะเราแค่ อธิบายวิธีการแก้ปัญหาสั้นๆก็ครับ ถัดมาครับกระเป๋าใบที่3นะครับก็คือกลุ่มเป้าหมาย ข้อนี้ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เขียนได้น่าสนใจมากครับก็คือ ผู้เขียนครับเขาแนะนำว่า เราไม่ควรจะตีกลุ่มเป้าหมายครับ เป้าหมายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มนะฮะ แต่เราให้เฉพาะไปเป็น ระดับบุคคลเลยนะครับยกตัวอย่างอีกแล้วดีกว่านะครับก็คือ เวลาที่เราทำ target group นะครับหรือว่าแบบเป็นกลุ่มของคนที่เราตั้งใจจะไปขายของยกตัวอย่างหนังสือเนี่ยครับเขาพูดถึง การขายกางเกงยีนให้กับผู้หญิงนะครับเขาเล่าถึงผู้หญิง3คนครับที่มาด้วยกันนะครับ ดูแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็น กลุ่มเป้าหมายเดียวกันเป็น target group เดียวกันเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ละแวกใกล้กันชอบกางเกงยีนเหมือนกันเรียนมหาลัยเดียวกันแล้วก็ทั้ง3คนเนี่ยก็มีลูกเหมือนกัน อุ้ยดูคร่าวๆแล้วสแกนดูแล้วเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ target group เดียวกันแน่นอนนะฮะ แต่ครับ แต่ถ้าเราลอง เจาะ ลึกลงไปในรายละเอียดครับน้ำหนักนะฮะส่วนสูงนะครับ แต่ละคนเนี่ยย่อมไม่เหมือนกันแน่นอนนะฮะที่สำคัญไปกว่านั้นครับกลับไปที่กระเป๋าใบแรกครับเรื่องของปัญหานะครับทั้ง3คนเนี่ยอาจจะมีปัญหาที่ไม่เหมือนกัน คนแรก อาจจะอยากได้กางเกงยีนที่แบบสวมใส่สบายนะฮะ คนที่2เนี่ยสนใจเรื่องสีสัน ฮะเป็นแบบ fashionista ส่วนคนสุดท้ายเนี่ยเขาสนใจเรื่องของทรงของกางเกงยีนนะฮะ สุดท้ายกลายเป็นว่าการเลือกกางเกงยีนของทั้ง3คนเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงเลยนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ บางทีแบบทำเป็น target group เนี่ยมันอาจจะไม่ work ก็ได้นะครับ ทีนี้ครับหลังจากที่อ่าน part นี้แล้วเนี่ยครับ ผมจะบอกว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบกับโลกในยุคปัจจุบันนะฮะ โลกของเราเนี่ยครับมันเชื่อมต่อเข้ากันนะครับด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับมันทำให้การทำการตลาดแบบนี้ครับแบบ target ลงไปเฉพาะเจาะจงเนี่ย มันเมื่อก่อนนะครับมันอาจจะเป็นตลาดที่ขายได้ยากใช่ไหมครับแต่ณปัจจุบันเนี่ย มันมีตลาดที่ขายได้ครับ สมัยก่อนเวลาถ้าเกิดคุณทำการตลาดแบบเฉพาะเจาะจงมากๆอ่ะ อย่างดีคุณก็ขายได้แค่คนในพื้นที่รอบๆนะครับรอบๆบ้าน หรือว่าเต็มที่เลย ในเขตหรือว่าในอำเภอของคุณนะครับแต่เดี๋ยวนี้ครับ ถ้าเกิดของคุณดีจริง หรือว่าแบบคุณตอบโจทย์คนกลุ่มนั้นจริงๆอ่ะ คุณก็ขายได้ทั้งโลกเลยครับ คือเป็นคนกลุ่มน้อยใช่ไหมครับ มันก็เลยทำให้ target group ของเราอะครับ จากที่เป็นกลุ่มเล็กๆอะ สมมติว่าแบบเป็นคนอายุ 15 ถึง 20 ปีอย่างเงี้ยนะฮะตอนแรกก็คือคุณอยู่ได้แค่ area ของคุณใช่ไหมครับ แต่พอเป็นทั้งโลกปุ๊บเนี่ย มันทำให้กลุ่มของคุณนะครับมันขยายขึ้นทีนี้วิธีการ ของในหนังสือเล่มนี้ครับ ที่เจาะกลุ่มเนี่ย มันก็เลยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างดีกว่านะครับ ผมว่าข้อนี้นะฮะถ้าเราเปรียบเทียบนะครับให้เห็นภาพในปัจจุบันเลยครับ ช่อง YouTube ครับ หรือว่าเพจใน Facebook ก็ได้นะครับ ถ้าเราทำช่องของเราอะครับ เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ อย่างมากเนี่ยคนก็เข้าถึงได้แค่ประเทศของเราครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ย ก็กลายเป็นทั้งโลกเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบเป็นพวก ผมเห็นช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องเด็กนะครับ เด็กแบบว่าเหมือนเป็นช่องเด็กที่มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาทำเป็นภาษาของเขานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มีการแปลเป็นภาษาอื่นนะครับ ก็เลยกลายเป็นช่องนั้นเนี่ยโอ้โห เด็กดูได้ทั่วโลกเลยนะฮะ น่าสนใจมากนะครับ วิธีการทำ target group แบบนี้นะครับ แบบเฉพาะเจาะจงนะฮะ แถมยังสร้างความแตกต่างได้อีกด้วยอ่ะ มาต่อที่กระเป๋าใบที่ 4 เลยดีกว่านะครับ กระเป๋าใบที่ 4 ชื่อว่าข้อคัดค้านครับ ข้อคัดค้านเนี่ยเขาพูดถึงว่าเมื่อแบบเวลาที่คุณไปขายของแล้ว ลูกค้ากำลังสนใจนะครับพอสนใจปุ๊บเนี่ย เริ่มสนใจสินค้าปุ๊บสมองครับ มันจะเริ่มทำหน้าที่ของมันครับ ก็คือการ มองหาข้อคัดค้านครับ เพื่อมาทำอะไรครับ เพื่อปกป้องตัวเองจากความล้มเหลวโดยอัตโนมัตินะครับ แปลกไหมครับ ทุกครั้งที่จะต้องตัดสินใจเนี่ย เจ้าสมองเนี่ย มันจะพยายามหาข้อพิสูจน์ครับ หาข้อขัดแย้งเนี่ยแหละ เพื่อที่จะเน้นย้ำว่าเฮ้ย ไม่ได้ตัดสินใจผิดพลาดนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาตินะครับ ทีนี้เขาบอกว่าให้เรามองในทางกลับกันครับ ถ้าลูกค้าฟังแล้ว ฟังแล้วแบบเห็นด้วยหมดเลยไม่คัดค้านอะไรเลยเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกค้านี่จริงๆแล้วเขาไม่ได้สนใจสินค้าของเรานะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ทีนี้เขาบอกเคล็ดลับวิธีการรับมือง่ายๆครับ ก็คือ เวลาคุณจะไปขายของใช่ไหมครับ ให้คุณคิดไว้เลยนะฮะ คิดหาข้อคัดค้านของสินค้าของคุณเนี่ยเอาไว้ก่อนเลย คิดเสร็จปุ๊บทำ list ออกมาแล้วหาคำตอบไว้ให้พร้อมครับ เวลาที่ไปขายแล้วตอบข้อคัดค้านได้หมดเนี่ย สมองของลูกค้า ก็จะตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะฮะ กระเป๋าใบที่5ครับชื่อว่าคำรับรองนะฮะ คำรับรองว่าของนั้นดีจริงเดี๋ยวเราเรียกกันสั้นๆว่าเป็นการการันตีนั่นเองนะฮะ เขาบอกว่า สมองเนี่ยครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเนี่ยครับก็จะ นิยมการที่ถ้าเราดูจากประเทศเรานะครับเราเอาแบบดาราอะไรพวกนี้คนมีชื่อเสียงมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ อันนั้นเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการรับรองจากคนที่มีชื่อเสียงเขาใช้ชื่อเสียงของเขานะครับมาหากินนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวนี้ มันจะแตกต่างออกไปนะครับก็คือ คนเรานะครับลูกค้าเนี่ย จะเชื่อลูกค้าเก่ามากกว่านะครับยิ่งถ้าเป็นคนธรรมดาธรรมดาเนี่ย ก็จะเชื่อถือมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะไม่เฟกนะฮะ ที่เห็นณปัจจุบันเยอะที่สุดเลยครับก็คือเรื่องของการรีวิวนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้าบริการนะฮะหรือว่าแม้แต่โรงแรมเนี่ย จาก Facebook หรือว่าทางช่องทางโซเชียลต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดถึงขนาดมีอาชีพรับรีวิวก็มีนะครับ อันเนี้ยมันได้ผลนะครับ ยิ่งถ้าเป็นที่ผมเห็นนะครับเรื่องของแบบ การเรียนพิเศษนะครับของลูกของบรรดาแบบเด็กๆเนี่ยนะฮะ เขาก็จะมีอธิบายละเอียดเหมือนกับเป็นแบบแม่มาแนะนำอะไรแบบเนี้ยนะครับก็จะ impact มากนะครับ แต่ที่แน่นอนที่สุดเลยครับก็คือเป็น คนที่เป็นเพื่อนเราหรือเป็นคนรู้จักเราเนี่ยมาแนะนำนะฮะอันนี้จะน่าเชื่อถือทีเนี้ยเขาก็เลยใช้วิธีการเคยไหมครับบางทีไปกินข้าวแล้วเขาแบบเหมือนให้แชร์เพจ Facebook อะครับมันเป็นวิธีการทางการตลาดแบบหนึ่งนะครับเนี่ยแหละเป็นเรื่องของการ คำรับรองนะครับ กระเป๋าใบถัดมาครับใกล้จะครบ7ใบแล้วนะฮะอันนี้ใบที่6ครับใบที่6คือการลดความเสี่ยงนะครับลดความเสี่ยงของการซื้อด้วยการการันตีนั่นเองนะครับการซื้อทุกครั้งเนี่ยต้องบอกว่ามันก็มีความเสี่ยงสำหรับลูกค้าเนาะอาจจะแบบได้ของไม่ดีหรือว่า ไม่ชอบหรือว่าแบบอะไรพวกนี้ครับ ถ้ามีการการันตีนะครับความเสี่ยงของลูกค้าก็ถูกถ่ายโอนมาเป็นความเสี่ยงของเรา นะครับของคนขายนะครับ วิธีการง่ายๆครับก็คือ บอกว่าถ้าไม่พอใจเนี่ยยินดีคืนเงินนะฮะทีนี้เกิดคำถามขึ้นมาครับว่าเอ้า อย่างนั้นถ้าเกิดเราไปรับประกันแบบนั้นแล้วคนเขาไม่แห่มาคืนของเราหมดเราไม่เจ๊งเหรอนะครับ มันก็มีทริคอยู่เหมือนกันนะครับอันแรกก็คือสินค้าคุณเนี่ยมันต้องดีจริงๆนะครับอันที่2ครับการการันตีแบบนี้ครับมันเป็นการรับประกันไกลๆอยู่แล้วว่า สินค้าคุณเนี่ยมีคุณภาพนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้มาแบบโหคืนของกันหมดทุกคนหรอกนะครับ ที่สำคัญครับถ้าจะทำแบบนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมตั้งชื่อ โปรโมชั่นของคุณเนี่ยให้เด็ดๆแล้วก็ให้แบบเป็นที่น่าจดจำด้วยนะครับ ใบสุดท้ายครับกระเป๋าใบสุดท้ายชื่อว่า เอกลักษณ์นะครับอันนี้เขายกตัวอย่าง โดมิโนพิซซ่านะครับย้อนกลับไป ในยุค 70 นะครับยุคนั้นเนี่ยไม่มีบริการ Delivery ส่งพิซซ่านะครับ ทอม โมนาแฮนนะฮะผู้ก่อตั้งโดมิโนพิซซ่าเนี่ยเขารู้ดีครับว่าลูกค้าเนี่ยจริงๆอ่ะ ไม่ได้อยากกินพิซซ่าที่มันแบบอร่อยที่สุดในโลกหรอกนะครับ แต่ลูกค้ากำลังหิวต่างหากหิวอยากได้กินเร็วๆนะครับพิซซ่าอาจจะไม่ต้องอร่อยที่สุดในโลกก็ได้ เอกลักษณ์ของเขาของ Domino Pizza ตอนนั้นก็คือการส่งไวครับ สโลแกนนะครับที่เป็นตำนานของ Domino Pizza ก็คือ Domino Pizza รอเกิน30นาที กินฟรีครับ เป็นแบบโอ้โหสโลแกนที่ ฟังปุ๊บจำได้เลยนะฮะเป็นเอกลักษณ์สุดๆนะครับ ที่สำคัญนะฮะผู้เขียนบอกไว้ว่า แทนที่เราจะมองหาเอกลักษณ์เนี่ย คุณสร้างมันขึ้นมาเองครับบางทีมันก็ง่ายกว่าแล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมครับ ต้องมีแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ทฤษฎีกระเป๋า7ใบนะครับของผู้เขียนนะครับซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นนักขายนะครับแต่เราก็ผมว่ามันน่าจะเอามาประยุกต์ใช้ได้ใน หลายๆบริบทเลยทีเดียวนะครับ เป็นหนังสือจิตวิทยาการขายที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากนะครับ เป็นแบบ เป็นข้อๆด้วยนะฮะเป็นแบบเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้แน่นอนนะครับผมว่า เล่มนี้ครับใครสนใจแนวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับเพราะว่าอ่านง่ายครับแล้วก็มีตัวอย่างเยอะทำตามก็ทำได้ไม่ยากด้วยนะฮะโอเคนะครับ สุดท้ายก่อนจะจบ EP นี้ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ